คอมเมนต์ชาวเวียดนามและคอมเมนต์ชาวกัมพูชา โต้ชาวต่างชาติหลังบอกเมืองไทยสร้างมาตรฐานไว้สูง จนทำให้เพื่อนบ้านที่อยู่ข้างเคียงนั้นดูธรรมดาไปเลย เรื่องนี้ครับเริ่มมาจากคอมเมนต์ของชาวต่างชาตินะครับ ซึ่งเขาก็ไปคอมเมนต์ให้คำแนะนำกับชาวต่างชาติด้วยกันนะครับว่าผมแนะนำไปที่เมืองไทยเถอะ เมืองไทยนะมีทุกอย่างดีกว่าเพื่อนบ้านหมดเลย ถ้าคุณพูดถึงเมืองท่องเที่ยวที่น่าสนใจใช่ไหมเมืองไทยก็มีเมืองท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากที่สุดในแบบที่เพื่อนบ้านของไทยยังไม่มี หรือจะเป็นชายหาดที่ยอดเยี่ยมที่สุด มีการรักษาความสะอาดที่ดีกว่าอย่างน้อยๆก็ในเวียดนาม แล้วก็น่าสนใจมากกว่าในกัมพูชา และในมาเลเซีย เพราะฉะนั้นคุณก็ไม่ต้องตัดสินใจเลือกในที่อื่นๆเลย คุณเลือกไปที่เมืองไทยไปที่เดียว แล้วคุณจะได้ครบทุกอย่าง นอกจากนั้นถ้าเป็นการเลือกท่องเที่ยวในพื้นที่ของเกาะต่างๆ ไปที่พื้นที่เกาะของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นเกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่า ก็ดูเหมือนจะมีกิจกรรมทางน้ำกิจกรรมอะไรต่างๆ ให้คุณทำมากมายมากกว่าด้วย ในทางกลับกันความสะดวกสบายคุณจะคาดหวังไม่ได้มากนัก หากจะเลือกไปในประเทศอื่นๆ หรือจะไปที่มาเลเซีย พวกเขาก็ออกไปในทางที่เป็นเกาะที่ดูอนุรักษ์เกินไปซะเลยซ้ำนั่นแหละคือเหตุผลที่ผมเลือกเมืองไทยโดยที่ไม่ต้องเลือกไปที่อื่นๆเลย โดยเรื่องนี้นะครับคอมเมนต์ของชาวเวียดนามนะครับเริ่มเข้าไปตอบกลับเลยนะฮะเขาก็เข้าไปตอบกลับนะครับบอกว่าโอเคสิ่งที่คุณพูดมามันก็ถูกต้องนะ ผมนะก็ยอมรับเมืองไทยในเรื่องของมาตรฐานที่ดีกว่า พวกเขาสร้างมาตรฐานทางด้านการท่องเที่ยวที่ดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานทางด้านการท่องเที่ยวเอง การเดินทางไปถึงได้อย่างสะดวกความเชื่อมโยงถึงกัน การบริการที่เป็นมาตรฐาน คือโอเค ทุกอย่างนะเมืองไทยไปไกลมากกว่า แต่การจะบอกว่าเพื่อนบ้านเองไม่มีอะไรที่น่าดึงดูดเลยมันก็จะเกินไป อันที่จริงแหล่งท่องเที่ยวทางตอนเหนือของเวียดนามนั้น ผมบอกได้เลยว่ามันเป็นสิ่งที่แตกต่างจากในไทย ไทยนั้นขาดสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นภูเขาสูงที่สวยงาม ผมคิดว่าเวียดนามโดดเด่นทางด้านนี้มากกว่า ทางฝั่งลาวเองก็โดดเด่นทางด้านนี้มากกว่าด้วยเช่นกัน ซึ่งคอมเมนต์ของชาวกัมพูชานะครับก็เข้ามาโต้ต่างชาติก็บอกว่า แต่ที่พูดมาน่ะไทยแพงกว่านะ ที่แน่ๆคือค่าครองชีพในไทยนั้นมีราคาที่สูงกว่ากัมพูชา สูงกว่าเวียดนามด้วย เพราะฉะนั้นแล้วต้องพิจารณาทางด้านนี้ หลายๆ คนมาที่กัมพูชาพวกเขารู้สึกคุ้มค่ามากกว่าการอยู่ไทยมาก แต่เรื่องนี้เองนะครับชาวต่างชาติเข้ามาโต้แย้งนะครับก็บอกว่าสำหรับในมุมมองของผมผมไม่ได้เลือกที่ความคุ้มค่าอย่างเดียว ถ้าความคุ้มค่านั้นเป็นความธรรมดาในแบบที่หาที่ไหนก็ได้ หรือแม้แต่หาที่เมืองไทยเองก็หาได้ ผมก็เลือกที่เมืองไทยมากกว่าอยู่ดี คุณลองนึกดูแล้วกันว่าผมมาใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยเป็นเวลา 3 สัปดาห์ ผมสามารถเดินทางไปที่ไหนก็ได้รอบประเทศได้อย่างอิสระเดินทางท่องเที่ยวที่เมืองแห่งไหนก็ได้ ตามต้องการโดยที่ชีวิตของผมก็ไม่ต้องลำบากอะไรมากมาย นั่นคือสิ่งที่ไทยเหนือกว่าแล้ว แล้วก็เป็นราคาที่ผมก็ยอมจ่ายด้วย แต่จากประสบการณ์ตอนที่ผมไปที่กัมพูชา ผมพบว่าความราคาถูกนั้น มันดีจริงนะมันถูกมากๆ มันทำให้ผมสามารถอยู่อาศัยได้นานเป็นปีๆโดยที่ไม่ต้องทำอะไรก็ยังได้เลย แต่ถ้าว่าระหว่างที่ผมอยู่ในกัมพูชาเป็นเวลา1สัปดาห์ ผมรู้สึกว่าหลังจากที่ผมไปชมในสถานที่สำคัญสำคัญจนครบหมดแล้ว หลังจากนั้นผมไม่รู้จะทำอะไรต่อที่นั่น ผมก็เลยต้องเดินทางไปที่เวียดนามต่อ จนพบว่าเวียดนามนั้นปรับตัวยากจนเกินไป ความวุ่นวายของเวียดนามนั้นพุ่งเข้ามาหาตัวผมจนทำให้ผมอยู่ที่นั่นต่อไม่ไหว ผมก็เลยกลับไปที่เมืองไทยแล้วก็พบว่านั่นคือความลงตัว โอเคทั้งในเวียดนามและกัมพูชานั้นราคาถูกนะ ผมยอมรับเลยว่าคุ้มค่ามากๆที่จะอยู่อาศัย ถ้าผมจะมาอยู่อาศัยเฉยดำรงชีวิต ผมคิดว่าในกัมพูชากับเวียดนามนั้นก็ถือว่าดีนะ ถ้าจะแค่ดำรงชีวิต แต่ผมต้องการออกไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆ ในไทยน่ะแพงกว่าก็จริง แต่ประสบการณ์ที่แตกต่างนั้นมีตั้งแต่เมืองที่ใหญ่โต มีความทันสมัย เมืองที่น่าทึ่งในแบบที่ผมไม่ได้คาดหวังในเรื่องของความทันสมัย แต่ก็พบว่าพวกเขาทันสมัยกว่าที่คิดเอาไว้ นั่นก็เป็นประสบการณ์ที่กรุงเทพมอบให้ได้แล้ว หลังจากนั้นผมเดินทางมายังเกาะพื้นที่ต่างๆ ผมก็พบว่าเกาะที่ผมคาดหวังเอาไว้ ผมนึกว่าผมจะติดเกาะอยู่กลางทะเล แล้วก็ไม่มีไฟฟ้าใช้ ไม่ค่อยมีความสะดวกสบาย มีการใช้ไฟฟ้าเพียงไม่กี่ช่วงเวลาอะไรแบบนั้น แต่ไม่ใช่เลย เกาะสมุยที่เมืองไทยนั้นอย่างกับเมืองเมืองหนึ่งที่ตั้งอยู่กลางทะเลยังไงอย่างนั้น ซึ่งทางฝั่งของชาวเวียดนามนะครับ ก็เข้ามาแสดงความเห็นก็บอกว่า โอ้ยคุณ เวียดนามนะก็มีเกาะแบบนั้นด้วยเหมือนกันนะ เกาะที่มีไฟฟ้าใช้ โอ้โห คุณประเมินเวียดนามผิดไปแล้ว ผมคิดว่าเกาะของเวียดนามที่มีความเงียบสงบก็ยังสามารถเดินทางไปถึงได้อย่างง่ายดายได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นโปรดเปิดใจให้เวียดนามด้วย ซึ่งคอมเมนต์ของฝรั่งนะครับก็เข้ามาตอบกลับก็บอกว่าเวียดนามนะดูธรรมดาจนเกินไป ที่เมืองไทยไม่ดูเป็นธรรมดานั้นเป็นเพราะว่าพวกเขามีชื่อเสียงในระดับโลกไปแล้ว ใครๆก็พูดถึงเกาะชื่อดังของไทยกันทั้งนั้น ดังนั้นการที่หลายๆคนเลือกไปมันเป็นเรื่องของชื่อเสียงที่โด่งดังด้วยมันเหมือนกับเราไปสถานที่ที่เป็นที่ต้องการของคนทั้งโลก ในขณะที่เกาะของเวียดนามนั่นเหรอผมนึกไม่ออกเลยว่ามีเกาะไหนที่มีคนแห่ไปกันทั้งโลก อย่างตอนที่ผมไปที่ภูเก็ตนะ ใครๆก็รู้จักภูเก็ตกันทั้งนั้นเลย ดังนั้นผมก็เลยรู้สึกตื่นเต้นและก็ภูมิใจกับการที่ผมเดินทางมาถึงมากๆ ในขณะที่ไปที่สถานที่ของเวียดนามผมไม่ได้รู้สึกเช่นนั้นเลย ซึ่งชาวกัมพูชานะครับก็เข้ามาแนะนำว่าถ้าคุณคาดหวังสถานที่ที่สวยงามในแบบที่คุณเห็นในไทยชายหาดที่สวยงามอันที่จริงคุณต้องไปที่ฟิลิปปินส์เลยนะ ฟิลิปปินส์น่าจะเป็นที่สุดเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่สำหรับผมมองว่าชายหาดหลายๆแห่งในไทยนั้นก็ดูธรรมดาทั่วๆไปนะ โดยเฉพาะในพัทยา ผมก็รู้สึกว่าที่นั่นธรรมดาทั่วๆไปซีนูวิลก็มีให้เที่ยวเหมือนกัน และในกัมพูชาก็ยังมีอีกหลายชายหาดเลยที่น่าสนใจ แล้วก็ทำได้ดีไม่แพ้กัน แต่ก็น่าเสียดายนะ ผมก็ไม่เข้าใจนักท่องเที่ยวต่างชาติจริงๆ ทำไมพวกเขาเอาแต่เลือกไปที่เมืองไทย โดยที่ชายหาดที่เป็นมาตรฐานแบบเดียวกันในแถบเพื่อนบ้านก็มีด้วย ซึ่งเรื่องนี้ชาวเวียดนามมาแสดงความเห็นนะครับ ก็บอกว่า เรื่องของชื่อเสียงนะค่อนข้างสำคัญมากๆเลยนะ โอเคเราอาจจะมองว่าสถานที่บางแห่งของไทยก็ธรรมดาไม่ได้แตกต่างจากเพื่อนบ้าน แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่ไทยมีก็คือ ทุกอย่างนั้นออกแบบมาเพื่อการท่องเที่ยว และคนไทยก็เข้าใจการท่องเที่ยวเป็นอย่างดีด้วย ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือการบริการในร้านอาหาร หรือแม้แต่การบริการต่างๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับนักท่องเที่ยว คุณจะเห็นได้เลยว่าในไทยนั้นเป็นมาตรฐานที่ดีกว่า ซึ่งชาวกัมพูชานะครับก็เข้ามาถามกลับว่า เป็นมาตรฐานที่ดีกว่ายังไงเหรอผมไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้นะในกัมพูชาหรือแม้แต่ในเวียดนามเองผู้คนก็เป็นมิตรไม่ได้แตกต่างจากทางฝั่งไทยเลยเพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะเกี่ยวเผลอๆการมีราคาที่ถูกกว่ามันควรจะดึงดูดใจผู้คนได้มากกว่าแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเขายังไม่เลือกมา ซึ่งชาวเวียดนามนะครับเข้ามาตอบกลับก็บอกว่าชื่อเสียงและมาตรฐานที่สูงกว่านะ คือส่วนที่สำคัญมากๆเลย ผมคิดว่าอีกปัจจัยหนึ่งก็คือไทยนะตอนนี้เป็นศูนย์กลางทางด้านการท่องเที่ยวหลักๆในภูมิภาคนี้ไปแล้ว คุณเข้าใจคำว่าศูนย์กลางหรือไม่ศูนย์กลางคือทุกสิ่งทุกอย่างคือพอผมมองกลับมาที่เวียดนามของเราก็คงต้องบอกได้เลยว่าเราไม่ใช่ศูนย์กลางทางด้านการท่องเที่ยวในภูมิภาคเราไม่ได้ดูเป็นศูนย์กลางเลยสักนิด หลายๆคนอาจจะแวะเวียนมาที่เวียดนามนะแต่พวกเขาก็จะกลับไปที่เมืองไทยอยู่ดีเพราะพวกเขามองว่าที่นั่นเป็นศูนย์กลางไปแล้วมันเหมือนกับว่าพวกเขาแค่แวะมาเที่ยวในแถบเพื่อนบ้านเท่านั้นแต่ไม่ได้กะจะมาจริงๆคอมเมนต์ของชาวเวียดนามอีกคนนะครับก็บอกว่า เพราะการคาดหวังมาตรฐานในแบบที่ไทยมีที่คาดหวังไว้สูงมากๆตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเวลาที่ผมมาเห็นนักท่องเที่ยวที่มาที่เวียดนาม ในตอนแรกพวกเขาพึงพอใจนะที่เห็นว่าที่พักในเวียดนามมีราคาถูกกว่าไทยหรือบางแห่งในมาตรฐานเดียวกันถูกกว่าไปหลายเปอร์เซ็นต์เลยน่าจะเกินครึ่งซะด้วยซ้ำในบางครั้งในช่วงของ low season แต่ผมก็มาสังเกตอยู่อย่างหนึ่งว่าต่างชาตินั้นยินดีที่จะจ่ายถูกกว่าในเวียดนามแต่ขณะเดียวกันพวกเขาไม่ได้ทิ้งมาตรฐานในแบบที่ไทยเป็นไว้ข้างหลัง พวกเขาจ่ายถูกแล้วพวกเขาคาดหวังมาตรฐานแบบเดียวกันกับไทยเลย ห้องพักเป็นแบบนี้ในลักษณะเดียวกันอาหารมาตรฐานของอาหารเช้าที่โรงแรมจะมีให้ก็ต้องเป็นแบบมาตรฐานที่ไม่ได้ต่างจากไทยด้วยสุดท้ายพวกเขาก็มาพบว่าเวียดนามไม่สามารถมอบมาตรฐานในแบบเดียวกันกับไทยได้สิ่งที่ได้มีเพียงราคาที่ถูกกว่าเท่านั้นซึ่งคอมเมนต์ของชาวเวียดนามอีกคนนะครับก็เข้ามาให้ความเห็นนะครับว่า นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขาคาดหวังความราคาถูกตั้งแต่แรกต่างหากพวกเขาก็เลยไม่ได้มาตรฐานในแบบที่เมืองไทยมีแต่อันที่จริงมาตรฐานในแบบที่เมืองไทยมีในเวียดนามก็มีเหมือนกันเพียงแต่ว่าพวกเขาอาจจะต้องจ่ายในราคาที่มันสูงขึ้นก็เท่านั้นอย่างไรก็ตามผมเชื่อว่ามันถูกกว่าไทยได้อยู่ดีนะ คอมเมนต์ถัดมานะครับก็บอกว่าไม่ใช่แค่เรื่องของที่พักแล้วแต่เป็นมาตรฐานทางด้านการเดินทางที่แตกต่างคุณลองนึกดูเอาแล้วกันว่าที่พักนั้นโอเคมันอาจจะแข่งขันกันได้เวียดนามอาจจะคุ้มค่ากว่าแต่พอออกจากที่พักแล้วก็เดินทางไปที่ต่างๆคุณจะเห็นได้เลยว่าเมืองไทยนั้นแตกต่างจากเวียดนามประสบการณ์การเดินทางที่ราบรื่นมากกว่าผมใช้ได้แค่คำนี้คงไม่ต้องบรรยายไปถึงรายละเอียดการที่มันเดินทางได้อย่างราบรื่นกว่าที่เมืองไทยนั้นก็เป็นอะไรที่ดูสุนทรีมากกว่าแล้วพอเปรียบเทียบกันการเดินทางบนท้องถนนในเวียดนามนั้นดูเป็นอะไรที่ดูเคร่งเครียดมากกว่าโดยเฉพาะในตัวเมืองถ้านักท่องเที่ยวจะต้องมาเจอกับประสบการณ์ในการที่อยู่ท่ามกลางมอเตอร์ไซค์และควันรถมากมายแบบนั้นผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ดูเหนื่อยมากกว่าการเดินทางในไทยอยู่นะ ซึ่งทางฝั่งของชาวต่างชาตินะครับก็เข้ามาตอบกลับเพิ่มเติมนะครับก็บอกว่า สิ่งที่พวกคุณพูดมานั้นก็เป็นในส่วนหนึ่งของเรื่องมาตรฐานที่สูงกว่า แต่สิ่งที่ผมหมายถึงว่าเพื่อนบ้านดูธรรมดาไปเลย เพราะว่าพวกเขาขาด culture บางอย่างที่ดึงดูดผู้คนเข้ามารวมไปถึงซอฟต์พาวเวอร์ที่ ดึงดูดให้ผู้คนยังอยู่ที่นั่นต่อ ตัวอย่างอย่างหนึ่งที่ผมยกตัวอย่างเป็น basic สุดๆเลยก็คือเรื่องของอาหาร ในไทยคุณรู้ไหมว่าถ้าผมคาดหวังที่จะทานอาหารตะวันตก ผมเจออาหารตะวันตกในแบบที่เป็นมาตรฐาน ที่คาดหวังได้ ทีนี้พอไปดูอาหารตะวันตกของเวียดนามบ่อยครั้ง ผมจะต้องตามหาอาหารที่มันเป็นต้นตำรับตะวันตกจริง ๆ และบางทีมันยากกว่านะในความคิดของผม พอเป็นทางฝั่งไทยนั้นแทบจะมีร้านที่เป็น original แท้ๆอยู่ที่นั่นเลย แต่พอเป็นทางฝั่งเวียดนามเหมือนกับว่าอาหารตะวันตกนั้นถูกดัดแปลงเป็นแบบของเวียดนามเลย มันก็เลยเป็นเรื่องของมาตรฐานที่ต่างกัน ขณะเดียวกันอาหารในแบบของท้องถิ่นอาหารไทยนั้นค่อนข้างโดดเด่นมากกว่าอาหารเวียดนามอยู่แล้ว ในเรื่องนี้ก็บอกได้เลยว่ามาตรฐานของการทานอาหารทางฝั่งไทยนั้นสูงกว่าแล้ว ขณะที่ต่างชาติอีกคนเนี่ยครับก็บอกว่าผมชอบจะไปที่ชายหาดที่สวยงาม แล้วก็มีร้านนวดเล็กๆ ที่อยู่ริมชายหาด และผมสามารถเข้าไปใช้บริการแล้วก็ นวดสบายๆชิลๆอยู่ที่นั่น แล้วก็อยู่กับบรรยากาศของชายหาดที่สวยงาม ในเวียดนามไม่ค่อยมีประสบการณ์ที่ดีแบบนี้ อันที่จริงนวดไทยเป็นสิ่งที่มีชื่อเสียงด้วย feeling และบรรยากาศแบบนั้นต้องไปที่เมืองไทยเท่านั้น ผมบอกไม่ได้เลยว่าทำไมผมไม่ไปที่เวียดนาม แต่ผมคิดว่ามวลความรู้สึกแบบนั้นต้องไปที่เมืองไทยนะ ขณะที่ทางฝั่งของชาวกัมพูชานะครับ ก็เข้ามามองนะครับว่าเหตุผลมันง่ายมากๆเลย เพราะว่านักท่องเที่ยวต่างชาติจากทั่วโลกพวกเขาคาดหวังจากสิ่งที่เห็นมาประสบการณ์ที่เห็นมาส่วนใหญ่มันจะเกี่ยวข้องกับไทย การมาในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พวกเขาคาดหวังสิ่งที่เป็นแบบไทย และแน่นอนว่าการไปเจอความเป็นเอกลักษณ์ของไทยในแบบที่พวกเขาคาดหวังโดยที่ไม่ต้องเป็นในแบบของประเทศเพื่อนบ้านที่พวกเขาอาจจะไม่ได้รู้จัก นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เลือกอยู่ที่เมืองไทย ถึงแม้ว่าในแถบเพื่อนบ้านจะมีวัฒนธรรมเหมือนกันอยู่ก็ตาม พวกเขาไม่ได้สนใจวัฒนธรรมของเพื่อนบ้าน พวกเขาสนใจในแบบที่เป็นไทยที่พวกเขารู้จัก ขณะที่ต่างชาติคนถัดมานะครับเขามาแสดงความเห็นโดยก็บอกว่าอันที่จริงผมคิดว่าก็ยอดเยี่ยมในแต่ละสถานที่ในแบบที่แตกต่างกันนะ แต่ประเด็นมันมีอยู่ว่าผมเจาะจงที่จะไปเมืองไทยแล้ว ผมก็เลยไม่ไปที่อื่นๆก็แค่นั้นนั่นแหละ ต่างชาติคนถัดมาครับบอกว่าเพราะไทยเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมากๆ การที่ผมบอกเพื่อนของผมว่าจะไปที่เมืองไทยเนี่ยทุกคนตื่นเต้นมากๆเลยเมื่อรู้ว่าผมจะบินไปสู่กรุงเทพ ทุกคนรู้จักเมืองไทย แต่ถ้าผมไปที่เวียดนามหรือไปที่พนมเปญของกัมพูชา ผมคิดว่าพวกเขาอาจจะไม่ได้ตื่นเต้นกับผมมากนัก แต่อย่างไรก็ตามการท่องเที่ยวการมาท่องเที่ยวอีกทวีปหนึ่งเนี่ย มันต้องใช้ระยะเวลาที่นานอยู่แล้วอย่างน้อยๆก็เกิน1สัปดาห์ อย่างไรก็ตามผมเชื่อว่าการจะเลือกสถานที่ใดสถานที่หนึ่งให้คุ้มค่ามากที่สุด มันจำเป็นต้องเจาะจงไปที่สถานที่หนึ่งโดยที่เราอาจจะไม่ได้เลือกไปที่อื่นๆ เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับผมผ่านการประเมินมาอย่างดีแล้วว่าผมจะต้องเลือกที่เมืองไทย เพราะเมืองไทยก็มีทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในแบบที่เวียดนามแล้วก็เพื่อนบ้านประเทศอื่นๆก็มีเหมือนกัน เมืองไทยให้ผมได้ครบหมดทุกอย่างโดยที่ผมไม่ต้องเหนื่อยกับการเดินทางไปมาในระยะทางที่ไกลนัก โดยคอมเมนต์ของชาวเวียดนามนะครับที่เคยมาคอมเมนต์ไปก่อนหน้านั้นนะครับก็เข้ามาแสดงความเห็นนะครับก็บอกว่า เห็นได้ชัดเลยว่าสิ่งที่ผมพูดไปนั้นถูกต้อง เพราะความเป็นศูนย์กลางของไทยทำให้ดึงดูดนักท่องเที่ยวเอาไว้ได้ และนักท่องเที่ยวพวกเขาไม่ได้คุ้นเคยกับพื้นที่ในภูมิภาคแห่งนี้ พวกเขาจะมองไปโดยอัตโนมัติเลยว่าไทยนั้นคือศูนย์กลาง พอเป็นศูนย์กลางพวกเขาจะแวะออกไปที่อื่นๆก็ทำได้ แต่หลังจากนั้นพวกเขาจะกลับไปที่เมืองไทยอยู่ดี เหมือนกับคุณเวลาไปสถานที่ใดสถานที่หนึ่งจะเป็นที่ที่เป็นจุดหมายปลายทางเป็นศูนย์รวมสักที่หนึ่งเอาไว้ก่อนที่จะไปที่อื่นแล้วก็จะกลับมาที่นั่นอีกครั้ง เวียดนามไม่เป็นอย่างนั้น ผมอยากให้เวียดนามเป็นแบบนั้นให้ได้ แต่เรายังทำไม่ได้จริงๆ ซึ่งทางฝั่งของชาวกัมพูชาครับเข้ามาแสดงความเห็นนะครับ บอกว่า เพราะเวียดนามนั้นประชากรเยอะเกินไป เป็นศูนย์กลางไม่ได้หรอกแค่คนเวียดนามอยู่กันแต่ละพื้นที่นี่ก็เยอะอยู่แล้ว นี่ถ้าจะรับนักท่องเที่ยวเข้ามานะคงไม่ได้ แต่กัมพูชาน่าจะได้อยู่นะ กัมพูชาขาดแค่โครงสร้างพื้นฐาน นี่ถ้าโครงสร้างพื้นฐานเดินทางได้สะดวกแบบไทย ผมคิดว่าการท่องเที่ยวของกัมพูชาก็สามารถเติบโตได้แบบพุ่งทะยานได้ด้วยเช่นกัน แต่น่าเสียดายที่ถ้าทุกพื้นที่เราเดินทางได้เหมือนไทยนะ แหล่งท่องเที่ยวอีกมากมายอาจจะเกิดขึ้นได้อีกเยอะ ซึ่งทางฝั่งของชาวเวียดนามเข้ามาตอบกลับครับก็บอกว่า คือมันจะเอาแค่โครงสร้างพื้นฐานอย่างเดียวก็ไม่ได้ อย่างที่เวียดนามเติบโตขึ้นมาทางภาคของการท่องเที่ยว ที่เป็นอยู่ณตอนนี้มันดีขึ้นได้ก็เพราะโครงสร้างพื้นฐานนั้นเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น เพราะการเดินทางสะดวกมากยิ่งขึ้น แต่อย่างไรก็ตามเวียดนามไม่สามารถชนะไทยได้เพราะว่าแรงของการโปรโมทการประชาสัมพันธ์ สิ่งที่ไทยทำอยู่ตอนนี้พวกเขาอาจจะไม่ต้องทุ่มไปกับการโปรโมทแล้ว เพราะการที่ต่างชาติเข้ามามากมายหลายสิบล้านคนเนี่ยก็เหมือนกับการประชาสัมพันธ์ไปในตัว คนคนหนึ่งมาเที่ยวในเมืองไทย พวกเขาเอาไปนำเสนอกับเพื่อนฝูงของพวกเขาเป็นสิบสิบคนอีกแน่นอน ทีนี้จำนวนมันยิ่งทวีคูณขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ความนิยมก็สูงขึ้นเรื่อยๆสำหรับผมมองว่าเรื่องของการท่องเที่ยวปัจจัยสำคัญก็คือต้องมีคนรู้เยอะๆด้วย ต่อให้เป็นสถานที่ที่สุดยอดมากแค่ไหน แต่ถ้าคนไม่รู้จักนะ ใครจะมากันล่ะ ซึ่งชาวกัมพูชานะครับก็เข้ามาบอกว่าเวียดนามติดตรงที่ประชากรเยอะนี่แหละ แหล่งท่องเที่ยวคนก็เลยเยอะอยู่แล้ว แต่เวียดนามนะอยู่ในจุดที่ลงตัวมากเลยนะ โครงสร้างพื้นฐานเริ่มพร้อมการเดินทางเริ่มสะดวก แต่ค่าครองชีพยังไม่สูงมากนัก คือทุกอย่างลงตัวไปหมดเลยอ่าวฮาลองนั้นก็น่าไปมากๆ ผมก็เลยคิดว่าสิ่งที่เวียดนามเป็นอยู่นั้นลงตัวไปหมด แต่น่าเสียดายก็ตรงเรื่องของคนที่เยอะอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้บรรยากาศการไปเที่ยวเวียดนามไม่ต่างจากการไปเที่ยวจีนเมื่อ 30 ปีที่แล้วเลย แต่ทางฝั่งของชาวเวียดนามนะครับก็เข้ามาบอกว่าอย่างไรก็ตามเมืองไทยเนี่ยก็ลงตัวมากที่สุดอยู่ดี คือต่อให้คุณมองมาที่เวียดนามอยู่ในความลงตัวค่าครองชีพไม่สูงมากนัก สถานที่ก็สวยงามพอจะสู้ได้อยู่บ้าง แต่เมืองไทยนั้นลงตัวมากกว่าในความคิดของผม ผมสังเกตว่าในไทยยังมีพื้นที่ท่องเที่ยวอีกเยอะเลย ที่ชาวต่างชาติยังไม่ได้กระจายออกไปทั้งทางตอนเหนือ แล้วก็พื้นที่อื่นอีกมากมายที่สามารถรองรับกับนักท่องเที่ยวได้ สิ่งที่ผมหมายถึงก็คือพวกเขายังมีพื้นที่อีกเยอะเลย ที่มันยังเพียงพอแล้วก็รับกับจำนวนนักท่องเที่ยวได้มากกว่านี้ เพราะฉะนั้นผมก็มองว่าการท่องเที่ยวของไทยยังไปได้อีกไกล พวกเขายังสามารถสร้างความนิยมสูงขึ้นได้มากกว่านี้ได้อีก โดยก็มีคอมเมนต์สุดท้ายของชาวต่างชาตินะครับ ก็เข้ามาให้ความเห็นนะครับว่าเมืองไทยกับเวียดนามแตกต่างกันเล็กน้อย ผมชอบเมืองไทยเพราะผมสามารถ road trip เช่ารถยนต์ขับขี่ไปทั่วประเทศ แต่เวียดนามผมเช่ามอเตอร์ไซค์แล้วก็ขับขี่ไปทั่วประเทศทำได้คล้ายๆกัน แต่ก็นะผมคิดว่าเวียดนามนั้นถือว่าดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมาก จากแต่ก่อนผมไม่สนใจไปที่เวียดนามเลยแต่ตอนนี้ ถือว่าเป็นทางเลือกรองๆจากไทย แต่ถ้าจะให้ขึ้นมาเทียบกับไทยได้ ผมคิดว่าเวียดนามยังขาดอีกหลายๆด้าน สิ่งหนึ่งที่เวียดนามยังขาดก็คือการดูแลนักท่องเที่ยวที่ดีได้เทียบเท่าไทย ไทยนั้นดูแลนักท่องเที่ยวได้ดีกว่าผมบอกได้แค่นี้แล้วกัน เราสามารถขอความช่วยเหลือแล้วก็มีหน่วยงานที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องนี้ และนั่นนะเข้าถึงได้ง่ายมากๆมันทำให้รู้สึกว่าทุกอย่างนั้นเป็นมาตรฐานมากกว่า แต่พอเป็นที่เวียดนาม เอาแค่ผมหลงไปในพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลออกไปจากตัวเมืองใหญ่ ผมจะหาแค่ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์หรือร้านเติมลมมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ยังหาไม่ได้แล้ว แต่เรื่องนี้ถ้าเกิดขึ้นที่เมืองไทยผมขอความช่วยเหลือได้ทุกเมื่อ และผมรู้ว่าผมต้องขอความช่วยเหลือที่ไหน แต่พอเป็นที่เวียดนามบางครั้งผมอยู่ท่ามกลางหุบเขาที่ไหนก็ไม่รู้ที่ไม่มีแม้แต่สัญญาณโทรศัพท์มือถือ ผมจึงต้องขอความช่วยเหลือกับคนที่ผ่านไปผ่านมา ยังดีตรงที่คนเยอะนี่แหละ ก็ช่วยเหลือตรงนี้ได้อยู่บ้าง แต่เมืองไทยนั้นมีระบบเป็นจริงเป็นจังมากกว่าผมคิดว่าอย่างนั้นนะ สำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าผู้ชมมีความเห็นอย่างไรอย่าลืมฝากความเห็นไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบการเล่าในสไตล์นี้สามารถกดติดตามและรับชมกันต่อในคลิปถัดไปได้นะครับ ถ้าอยากเป็นผู้สนับสนุนรายการนะครับ อยากให้แอดมินช่วยนำเสนออะไรให้ สามารถติดต่อมาที่อีเมลด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ